เนื่องด้วยโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทา ได้ตรวจพบผู้ที่ป่วยเป็นโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ และโรคมะเร็งท่อน้ำดีเป็นจำนวนมาก โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทา ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชเลิงนกทา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร และองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร โดยนายสถิรพร นาคสุข นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร ได้จัดให้มีโครงการตรวจคัดกรองโรคนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ ทางเดินท่อน้ำดี ตรวจคัดกรองมะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งตับ มะเร็งเต้านมเชิงรุก จึงแจ้งให้บุคคลผู้ที่มีอาการดังต่อไปนี้ รีบเข้ารับบริการตรวจรักษาฟรี 1. ผู้ที่มีอาการปวดหลังเรื้อรัง 2. มีประวัติปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะเป็นเม็ดทราย 3. เบื่ออาหาร น้ำหนักลด 4. มีอาการปวดท้องเรื้อรัง 5. มีก้อนเนื้อในเต้านม 6. มีญาติเป็นมะเร็ง และ 7. บุคคลผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป ให้ไปขึ้นทะเบียน เตรียมเข้ารับบริการตรวจการคัดกรองที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน ในทุกวันพุธของสัปดาห์ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม 2558 เป็นต้นไป